สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ไปควบคุมตัวนายสิริชัยนาถึงหรือว่านิว นักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อช่วงประมาณ 5 ทุ่มของวันที่ 13 มกราคม 2564 เนี่ยนะครับ ตาม ความผิดอาญาข้อหามาตรา 112 แน่นอนครับหลายคนนั้นก็ออกมาแสดงความคิดความเห็น แต่ว่าคนหนึ่งนั้นก็ออกมาโพสต์ Facebook นั่นก็คือนายปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ ก็ออกมาโพสต์ Facebook ว่า ตำรวจกับโจร แล้วก็บอกว่าตำรวจกับโจรต่างก็มีกำลังมีอาวุธเมื่อมิให้ตำรวจกลายเป็นโจรจึงจำเป็นต้องมีกฎหมายมาควบคุมการใช้อำนาจของตำรวจมิใช่ให้ใช้อำนาจตามอำเภอใจมิให้ละเมิดสิทธิของประชาชนอย่างไร้ขอบเขตหากไม่มีกฎหมาย ควบคุมการใช้อำนาจของตำรวจก็ดีหากตำรวจใช้อำนาจจับอุ้มขังคนตามอำเภอใจหรืออุ้มไปก่อนหากฎหมาย ทีหลังก็ดีตำรวจก็มีโอกาสแปลงร่างเป็นโจรได้ทุกเมื่อ อ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่เช่นว่าต้องเป็นหน้าที่ที่ชอบด้วยกฎหมายการอ้างว่าปฏิบัติตามคำสั่งเจ้านายเจ้านายสั่งมาคำสั่งเช่นนั้นต้องเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย หากเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างแบบนี้ร่ำไปเจ้านายสั่งให้ทำผิดกฎหมายก็ต้องทำสั่งให้ไปฆ่าคนก็ต้องฆ่าสั่งให้ไปตายก็ต้องไปตายอย่างนั้นหรือการจับกุมบุคคลโดยปฏิบัติตามกฎหมายโดยสุจริตเราเรียกการกระทำนั้นว่าการจับกุมและการจับกุมคือตำรวจแต่ถ้าตำรวจไปอุ้มคนในยามวิกาลโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพสิทธิ์ไม่มีหมายไม่แจ้งข้อหาไม่ให้เขาแจ้งทนายไม่แจ้งสถานที่คุมตัวเอาไปขังไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เราเรียกการกระทำนั้นว่าการลักพาตัวหรือการบังคับบุคคลให้สูญหายและคนที่ทำย่อมเปลี่ยนสถานะจากตำรวจกลายเป็นโจรตำรวจหรือโจรตำรวจนอกเครื่องแบบหรือโจรในเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือผู้พิทักษ์รับใช้เจ้านายจะเลือกทางไหนเลือกเป็นเช่นไรมีเส้นบางๆกั้นอยู่แล้วก็ ใส่แฮชแท็กครับว่า save นิวมท ยกเลิก มาตรา 112 นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย ก็ เรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่านายปิยบุตรนั้นก็บิดเบือนพอสมควรนะครับกับการให้ข้อมูลเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ก็มีหมายจับ นะครับมีหมายจับ มีการแจ้งข้อกล่าวหากับ ทางด้านนายสิริชัย เป็นที่เรียบร้อยนะครับคือไม่ได้อยู่ๆเนี่ยก็ไปจับโดยที่อย่างที่นายปิยบุตรบอกว่าไม่มีหมายจับนะครับ เรื่องนี้เนี่ยครับล่าสุดดร.สุพนัสอภิญญาหรือว่าดร.นิวก็มาซัดกลับไปทางด้านนายปิยบุตรเนี่ยนะครับ บอกว่าหมายจับ หมายค้นมีแต่ปิยบุตรบอกไม่มีต้องโง่ขนาดไหนถึงหลงเชื่อนายปิยบุตรผู้ชอบบิดเบือนยุยงปลุกปั่นโกหกหลอกใช้ผู้อื่นเป็นเครื่องมือเมื่อไหร่นายปิยบุตรจะเลิกโกหกหลอกลวงสังคมและหยุดทำตัวเป็นคนหนักแผ่นดินเสียทีนี่ทางดร.นิวก็มาซัดกลับเนี่ยนะครับโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เลยแล้วก็ถามว่าต้องโง่ขนาดไหนถึงจะหลงเชื่อนายปิยบุตรนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็มีหมายจับมีหมายค้นนะครับถึงเข้าไปทำหน้าที่แบบนั้นได้แต่นายปิยบุตรนั้นมาเขียนว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่มี ทำเยี่ยงกับโจร เป็นการลักพาตัวนะครับนี่เป็นสิ่งที่ คุณสุพนัสนั้นก็ออกมาตอบโต้ไปยังนายปิยบุตรจริงๆกรณีนายปิยบุตรเนี่ยหลังจากนั้นก็มาเสนอในเรื่องของการแก้กฎหมายมาตรา 112 นะครับซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมอยู่เช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณแรมโบ้อีสานสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนก็ออกมาซัดกลับไปยังนายปิยบุตรนะครับถึงเรื่องดังกล่าวอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นก็มีทางด้าน อีกคนหนึ่งนั่นก็คือ ลูกชายของคุณชัดเตาปูนนะครับคุณชื่นชอบคงอุดมโฆษกพรรคพลังท้องถิ่นไทยก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กไปถึงนายปิยบุตรเช่นเดียวกันนะครับบอกว่านายปิยบุตรนั้นเป็นคนที่มักง่ายไม่สนใจโลกนะครับ แล้วก็เสนอเลิก กฎหมายมาตรา 112 เนี่ยนะครับนี่ฮะ คือซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้กันแหละนะครับกับคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะให้ยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีคนเพียงส่วนน้อยที่ไปละเมิดและต้องการที่จะก้าวล่วงสถาบันครับ